สวัสดีท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านนะคะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงธนชาเงินโสภา
ดิฉันชื่อเด็กหญิงปณิดา แก้วกุศลบารมี
ดิฉันชื่อเด็กหญิงเมธิรานิ่มอิ่ม พวกเรามาจากโรงเรียนโพธาวัฒนาเสนี
วันนี้นะคะพวกเราจะมานำเสนอโครงงานแอปพลิเคชันเรื่องยาเสพติดกับทางเลือกที่ดีกว่าค่ะ Way of Life
ค่ะที่เราคิดทำโครงงานนี้ขึ้นนะคะ ก็เพราะว่าปัจจุบันนะคะเราจะเห็นได้ว่าปัญหายาเสพติดและปัญหาอบายมุขสามารถเข้าถึงเยาวชนได้ง่าย สามารถเข้าถึงได้หลากหลายรูปแบบหลากหลายวิธีและหลากหลายชนิดค่ะ ซึ่งสารเสพติดแต่ละชนิดนะคะ ให้ผลต่างกันค่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็จะส่งผลเสียแก่เยาวชนค่ะ จุดประสงค์ที่เราคิดทำโครงงานนี้ขึ้นนะคะ ก็เพราะว่าเราต้องการให้ผู้ใช้แอปพลิเคชันนะคะ ได้ศึกษาลักษณะฤทธิ์แล้วก็โทษของยาเสพติดค่ะ เมื่อได้ศึกษาแล้วก็จะได้รับความรู้แล้วก็ตระหนักได้ว่าไม่ควรเข้าไปยุ่งกับสารเสพติดค่ะ
หน้านี้นะคะจะเป็นหน้าแรกของแอปพลิเคชันค่ะ ปุ่มที่หนึ่งนะคะคือปุ่ม Start และปุ่มที่สองคือปุ่มเครดิตค่ะ เมื่อเราต้องการเข้าสู่แอปพลิเคชันนะคะ ให้กดที่ปุ่ม Start ค่ะ หน้านี้ค่ะจะเป็นการพูดถึงเรื่องราวของ
มีเด็กชายคนหนึ่ง
เด็กชายสมพงษ์และเพื่อนของเด็กชายสมพงษ์ค่ะที่ชวนกันไปทำรายงานกันในวันเสาร์ค่ะ
เขามีชื่อว่าสมพงษ์ เขาเป็นคนที่เรียนเก่ง ฉลาด
ถ้าเราไม่ต้องการรับชมกดปุ่ม
รอบรู้ใครถามอะไรเขาก็สามารถตอบได้
skip ที่มุมล่างขวาได้เลยค่ะ
นี่นี่สมพงษ์พรุ่งนี้วันเสาร์นายไปทำรายงานที่บ้านเราไหม
ไปสิ ไปสิ ช่วยช่วยกันงานจะได้เสร็จเร็ว
หน้านี้นะคะจะเป็นการเล่าเรื่องราวในเช้าวันเสาร์ค่ะ ที่เพื่อนของสมพงษ์ชวนสมพงษ์ลองเสพสารเสพติดค่ะ
โอ๊ย เหนื่อยจังเลยทำงานมาตั้งนานแล้ว
ถ้าเราไม่ต้องการรับชมกดปุ่ม skip ที่มุมล่างขวาเลยค่ะ
นายอยากลองอะไรสนุกสนุกไหมล่ะ เรามีของดีให้นายลอง
อืม ของดีที่ว่านั้นมีอะไรบ้างล่ะ เราอยากรู้
หน้านี้นะคะจะเป็นหน้ารายชื่อสารเสพติดที่เราเลือกมาใช้นะคะ มีทั้งหมด หก ประเภทค่ะ ประเภทที่หนึ่งคือกัญชา ประเภทที่สองยาบ้า ประเภทที่สามบุหรี่ ประเภทที่สี่สุรา ประเภทที่ห้ายาไอซ์ และประเภทที่หกคือสารระเหยนะคะ เราลองเลือกสารเสพติดมาหนึ่งชนิดค่ะ ลองเลือกบุหรี่ค่ะ และหน้านี้นะคะจะเป็นการพูดถึงลักษณะของบุหรี่และฤทธิ์ของบุหรี่ค่ะ
นิโคติน ทาร์ คาร์บอนมอนอกไซด์ ไฮโดรเจนไซยาไนด์ ไนโตรเจนไดออกไซด์ และอื่นๆ ผู้ที่ติดบุหรี่เมื่อสูบบุหรี่จะรู้สึกสมองปลอดโปร่ง คลายความเครียด เพราะว่าในบุหรี่มีสารที่กระตุ้นสมอง ทีนี้นายก็ได้เห็นฤทธิ์ของสิ่งที่นายเลือกไปแล้วนะสมพงษ์ นายจะลองฟังดูโทษของมันต่อไหมล่ะ
เมื่อรับชมลักษณะและฤทธิ์ของบุหรี่แล้วนะคะ จะมีหน้าให้เลือกว่าเราต้องการรับฟังโทษบุหรี่หรือไม่ค่ะ ลองกดปุ่มสีเขียวเพื่อเป็นการฟังนะคะ
โทษของการ
และหน้านี้ค่ะจะเป็นการพูดถึงโทษของบุหรี่ค่ะ
เช่น การสูบบุหรี่หนึ่งซองทำให้เรามีอายุสั้นลงถึงหกชั่วโมง สารทาร์เป็นสารพิษที่อยู่ในบุหรี่จะส่งผลทำให้เกิดโรคมะเร็งปอด มีเสมหะในลำคอ และทำให้เกิดอาการไอเรื้อรัง และการสูบบุหรี่ยังทำให้ผู้อื่นไม่อยากอยู่ใกล้ๆ รู้อย่างนี้แล้วนายจะใช้สารเสพติดที่นายเลือกไหมล่ะ
เมื่อเรารับชมลักษณะฤทธิ์และโทษของบุหรี่แล้วนะคะ จะมีหน้าให้เลือกว่าเราต้องการใช้สารเสพติดชนิดนี้หรือไม่ค่ะ ถ้าเราเลือกใช้นะคะ ก็คือกดปุ่มสีเขียวค่ะ จะเป็นการแสดงถึงสารเสพติดทำให้ร่างกายของเราทรุดโทรมนะคะ แต่ถ้าเราเลือกไม่ใช้หรือกดปุ่มสีชมพูนะคะ จะเป็นการแสดงให้เห็นว่าการออกกำลังกายนะคะ มีผลดีต่อร่างกายของเรายังไงค่ะ ลองกดไม่ใช้นะคะ
เราไม่เลือกยาเสพติดดีกว่า เราจะกลับบ้านไปออกกำลังกายละ
และหน้านี้นะคะ เป็นการออกกำลังกายค่ะ ที่ทำให้สุขภาพร่างกายของเราแข็งแรง
ไม่เลือกยาเสพติดแล้วมาออกกำลังกาย สุขภาพแข็งแรงแถมมีเพื่อนเยอะ อนาคตสดใส มีชีวิตดี ดีแล้วที่ไม่เลือกยาเสพติด
และหน้านี้นะคะ เป็นข้อคิดที่ได้จากการรับชมแอปพลิเคชันค่ะหน้านี้นะคะ เราสามารถ Tap to Replay อีกครั้งเพื่อเป็นการเริ่มต้นแอปพลิเคชันใหม่ค่ะ
สรุปผลการดำเนินงาน แอปพลิเคชันยาเสพติดกับทางเลือกที่ดีกว่า จะทำให้ผู้ใช้ได้รับความรู้เกี่ยวกับลักษณะของยาเสพติด การออกฤทธิ์ และโทษของยาเสพติดแต่ละชนิด และจะทำให้ผู้ใช้สามารถตระหนักได้ถึง ว่าไม่ควรใช้ยาเสพติด เนื่องจากรู้ถึงผลกระทบที่จะตามมาค่ะ
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ